พี่นอนเล่นเกมอะไรอ่ะ
หืม
เล่นเกมอะไร
เล่น Roblox ไงเล่น Roblox ครับ
มอง map อะไรพี่
อันนี้ Anime Defender แบบใหม่แบบใหม่เพิ่งเปิดเนี่ย
ชื่อเหมือน World Defender เลยเฮีย
<laughs> ไม่เหมือนไม่เหมือน
map เป็นไงโอ้ยเฮียใครก๊อปมาทั้งดุนมาเนี่ย
คล้ายๆ AA อ่ะคล้ายๆ A เลยน้อง ก็เอาจริงว่าก๊อป <laughs> เอาจริงว่าก๊อปอะแต่ว่าเพิ่มระบบมาเยอะอยู่อะที่แบบ AA มันไม่มี
เดี๋ยวผม
หรือเปล่าวะ
เล่นได้เดี๋ยวผมอัดคลิปได้เลยแล้วกันแล้วผมจะทำคอนเทนต์อะไรดีท่าอ่ะ
เหรอ เอานี้ไหมล่ะจากไอ้กากไปไอ้เก่งอะ
noob to pro นะ
เออ
ก็แบบ EP แรกให้พี่มาเล่นด้วยแล้วแบบให้คนอื่นดูนะคือแบบคนที่ดูก็บอกไอ้เฮียนี่แม่งมีคนแบก
จากกากไปเทพ <laughs> เจ้ากันเหรอได้ได้ได้มาเข้าเติมวีพี่มา
ไอ้เหี้ยไปดิสผมมา
สุ่มเทพทันงบ9 บาท มาดูกันว่าจะคุ้มไหมรอดูเลยครับรอดูรอดู ว้าวสุ่มได้แล้วมีผลจิงจอกหมัดแวมไพร์ดาบคู่สมอเรือคุ้มมากเลย
และมีไก่ตันขายราคาถูกมี V4 ลูกเผามีผลปีศาจที่คนฮิตรับกด game pass กดผลปีศาจรับฟาร์มทุกอย่างในเกม
เพจร้านมีเครดิตแจกฟรีลิงก์ร้านใต้คลิปได้เลย
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับผมเตอร์ซีเปนั่นเองนะครับทุกคนก็วันนี้เป็น part แรกหรือคลิปแรกหรือคอนเทนต์แรกในการทำ Noob to Pro ช่องผมนั่นเองนะครับทุกคนก็ไม่ต้องสงสัยไม่ต้องใส่ใจนะครับเพราะว่ามันคือคอนเทนต์แรกของผมก็คือ Noob to Pro นั่นเองแล้วแน่นอนว่าผมจะทำเรื่อยๆนะครับไม่เหมือน Minecraft ที่บิดเป็น EP แน่นอนไม่แน่ว่าจะบิดก็ได้นะโอเคครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาก็เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาแบบเลยดีกว่าทุกคนว่ามีอะไรบ้างไหนพี่น้องผมไปไหนดี
อ่ะเดี๋ยวพี่แนะนำระบบเกมเดี๋ยวมีอะไรบ้างก็ระบบตามแบบ Anime Defense เลยน้องก็เริ่มจากการสุ่มกันดีกว่าปะ
แม่งเอาของเกลือให้กูอีกแน่เลย
ใครไม่รู้อาจจะได้ของดีก็ได้อันนี้เขาเรียกว่าตู้กาชานะซึ่งในตู้ตอนนี้ก็จะเป็นทางด้านของโกะอ่าน่าจะเป็นทางด้านของอิจิโกะซึ่ง
ตัวเหี้ยเลย
อิจิโกะไม่เคยดูอ่ะบีดอ่ะบีดเทพมรณะ
รู้ ไม่เหมือนเลย
<laughs> เอาก็เป็นหน้ากากกะโหลกไงร่างแบบเขาเรียกว่าร่างแมสร่างหน้ากาก
กลัวหนีลิขสิทธิ์
ใช่ใช่พอดีลิขสิทธิ์ แล้วก็อีกอันหนึ่งน่าจะเป็นทางด้านของนารูโตะอะนะแต่เป็น legend
อ๋อคือเมื่อกี้นารูโตะอีกอันนึงก็ไปแล้วแสงอุษาเหรอ
แต่ก่อนอื่นเนี่ย เดี๋ยวพี่ให้โค้ดใส่ก่อนความจะเห็นเออมันอันไหน
ไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่เอ๊ะตัวดำๆมันคืออันนี้ น่าจะซาสึเกะมั้ง
เวจิ เอาเหรอหรือเวจิต้า
<laughs> ไอ้แต่มีคูรินนะคูรินมันเสื้อมันเหมือนจากอันนี้เลยจาก Dr. Stone
กุลิลินนะ
เออเนี่ยหัวโลนๆน่ะ
ไอตัว โอเคแล้วโค้ดล่ะครับโค้ด
อย่างนั้น
เอาเฮียเลเวล8ใส่ได้สัสนี่เดี๋ยวค่อยมาใส่โค้ด
แบบนี่
EP 2อ่ะไม่ EP 2อ่ะกูให้ EP 8เลยอ่ะ
โอ้โหไกลเกิน EP level เลยเหรออ่ะเต้เห็นตรงนี้ปะ
อ่ะฮะ
ตรงนี้ปะ มันมีแท่นตรงเนี้ยอ่ะฮะให้เต้ไปกดไลค์เกมนี้แล้วก็เข้ากลุ่มของ เกมนี้นะ
พี่
แล้วกดแล้วเข้าเกมใหม่
ถึงได้อ่ะมันก็บอกว่า
แล้วก็มากดกลับอันนี้
you must be level 5 to shame
อีกแล้วเห รอ What the heck bro
this device
เกมแบบดักทุกทาง
ไอ้เหี้ย กูสุ่ม4รอบโชว์เลยนี่กูได้อะไรเนี่ยโซลีเบอร์
สี่รอบเลยเหรอ ไอ้หัวส้มอ่ะ
เออรู้จักอยู่ที่มันอยู่ในบีดวะ
ใช่
เฮ้ยพี่กูได้เวจิต้าพี่เวจิต้าเวจิต้ากูได้เวจิต้า
เมตาเดี๋ยววันนี้ตู้เมตามั่ว
กูได้เวจิต้าจริงพี่
เมตาอย่างวะ
กูสุ่มอีกรอบอ่ะพี่กูได้ชิโนบิไลท์
ชินโดอะนะ
พี่กูได้ชิโนบิไลท์2ตัวเลย
แต่ว่าจริงนะกาทุกตัว นี่แล้วก็เข้าเหมือนพวกเกมอนิเมะ towerdefense ธรรมดาแหละ
เฮียพี่กูว่ามันไม่เหมือนละกูว่ามันใช่เลยว่ะเฮียอนิเมะเวนเจอร์
ก็ใช่มันคือ Anime Adventure ที่เปลี่ยนฟอนต์เว้ยก็แบบ map เล็กกว่านิดนึงอะนะ
ผมว่าทำไงต่อ
แล้วกดสตาร์ทแต่ปกติมันสตาร์ทให้เนี่ยอ๋อลืมต้องไปตั้งค่าก่อน
โอเค
อาเต้ก่อนอื่นกด3จุดมุมซ้ายบนก่อน
ไหนวะอ๋อ อ่ะ
อ่ะฮะแล้วก็กดตั้งค่าตรง setting
setting
แล้วก็เลื่อนไปหาคำว่า auto skip wave นะ
auto skip wave เจอละเปิดเลยนะ
แล้วก็ข้างล่างมันจะมี unit info position อันนั้นให้เปลี่ยนเป็นด้านซ้ายเป็น
เดี๋ยวอะ
left
unit info position อยู่ไหนวะมึงพูดอะไรนะ
หาคำว่า unit อะ unit info
อ๋อ unit info position ไอ้เหี้ยดู
อ่ะฮะ
position เปลี่ยนเป็น left เนาะ
มันเป็น wo ใช่ไหมกดคำว่า wo เปลี่ยนเป็น
โอเคเปลี่ยนเป็น
left ใช่
left ละทำไงต่ออุ้ยชิวไอ้ที่กูไม่ต้องวางตัวก็ได้เนี่ย
แล้วพอ เอ้ยเบรกซะเปล่านี่ลบตัวทิ้งเลย
noob to pro
เนี่ยสกิลมันกากอ่ะเฮ้ยจะเป็นเอสเลยเหรอมันกากเลย
พี่ พี่มึงให้กู
มันเป็นอีเฟกที่กากอ่ะ
มึงขายให้กูตีมึงดีสัตว์ครับสวยอุ้ยอย่างนิ่มเลยพี่
ไม่แต่แบบมันตีนานมากมันตี7 วิอ่ะ
เออเปลี่ยนเป็นรับฟรีได้ไหมรับฟรี
เป็นลูฟี่
อุ้ยเฮีย
ตี4 วิกากกว่าเดิมอีก เฮ้ยกูรู้ว่าบัตรจังเข่งป้อม
พี่ไอ้เฮียครับอ่ะ
ไอเต้มันจะหลุดแล้ว
ไปพี่กูไม่หลุดจริงว่ะ
หลุดจริงดิ
นี่ไงเดี๋ยวลองกัน
เนี่ย เดี๋ยวแบบพี่วางบูมากัน
ซึมากินารูโตะเฮ้ยแต่แอนิเมชันการทำดีนะนารูโตะวางไว้ตรงนี้แม่งเลย
เดี๋ยวพี่ ใช่ดีอยู่ แค่สำหรับพี่ข้อเสียข้อเดียวคือมันไม่มีให้กดอัพหมายถึงแบบกดปุ่มลัดแล้วมันจะกดอัพให้อะนี่มันต้องกดด้วยมืออีเต้ไม่ได้ไม่โคตรแรงนะแบบ11อ่ะ
กูแปลกๆ แน่นอนไม่ต้องชมครับไม่ต้องชมรู้ตัวดีครับไอพี่มึงช่วยกูทำเหี้ยอะไรไม่ต้องช่วย ดูกูไว้ดูกูไว้ เดี๋ยวเขาหาว่าไอ้เหี้ยนี่แม่งแบกทั้งเกม
เต้เราดูบอสเลยพี่บอกแล้วมึงตีไม่ตาย
noob to pro เหี้ยอะไรไม่ให้คนอื่นแบก
งั้นก็เต้ก็ตีบอสเองเลยละกัน
อันนี้คือโหมดยากเหรอ
หมด easy แต่มันเล่น 2คนเรื่อง2เท่ามันไม่เหมือนอันนั้นอ่ะมันเขาเรียกว่าอะไรมันไม่เหมือนไอ้
ฮะ
Tower Defense Simulator ที่แบบ คนเยอะมันลดตังค์ให้เยอะ
ลดการวางตัวได้เฮีย มันไหว
เฮ้ยจริงเออมันจะหลุดแล้วนะ
อย่าเพิ่งใจเสียเดี๋ยวมันเป็นงี้แหละก็บอกอยู่
เดว่าเรามีเรื่อง50เอง
พี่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 
เดมันหลุดแล้ว
พี่มันไหวมันไหว กูไม่รู้ว่าไหวจริงหรือเปล่านะพี่น้อง
เอ้ยไหวชิวไหวชิว
มึงช่วยกูทีดิ
ไม่ใจเสีย
พี่น้องกูว่ามันหลุดมึงคลิปรัวๆใช่ไหม
ก็เปิดต้นสคริปต์ไว้อะ
ไอ้เหี้ยมันจบไป
พี่เปิดต้นสคริปต์ไว้ เนี่ย
พี่มึงอ่ะกูจะตียังไงเข้าวะ
2,800
พี่มึงเคลียร์มอนดิช่วยกูเคลียร์มอนหน่อยดิ
ไม่ช่วยไม่ช่วย
พี่รับปี้ยังกาเลยพี่เอ้ยมันแดดได้ด้วยเหรอเอ้ยกดคิวเพื่อแดดเอ้ย
แดดได้แดดได้เนี่ยแหละสิ่งที่มันต่างเว้ยแต่ถึงแม้มันจะแดดแล้วไม่ช่วยแล้วก็ตามมันจะเอาบินรอบแมปนี้ได้
มึงไม่บอกกูวะ กด C cancel นะฮะ
คุณว่าร้อยหาย
ครับก่อน ไหวไหวไหวครับไหวอันนี้ไหวชิวนะครับ
2,800นะ
ไม่ไหวฮะกดตัวอะไรขายอ่ะ
กด ต้องกดรูปตังค์แล้วก็กดขาย
พี่มันนี่กดคีย์ลัดเหรอวะกูหมายถึงกดคีย์ลัด
ไม่มีนั่นแหละ นั่นแหละที่มันแตกต่างมันไม่มีคีย์ลัด
โอ้ยเฮียเอ้ย พี่มึงขายตัวอะไรไม่ต้องมาช่วย
จริงเหรอ
ดูกู
ทันปะ ไม่ทันอยู่
ช่วยกูได้ก็ดี
ไม่เชื่อแล้วไม่เชื่อละ
พี่ ไอ้เหี้ย
ไหวเนี่ยเหลือแค่1,800เอง
หมดแล้วพี่น้องช่วยกูทีดิ
อ่ะ
หมดปัญญาละ ครับสวยมันต้องงี้ดิวะ
ไม่บอกแต่แรก
กดอันนี้คือยังไงต่อกด play again หรือพอแค่นี้
อันนี้ต้อง เอ๊ะอันนี้ต้อง return lobby อ่ะมันไม่มี next
โอเคสรุปคือคำตอบคือพอแค่นี้นะครับทุกคนโอเคก็เป็นยังไงบ้างสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนใครชอบกดไลค์ก็แชร์
เขาเรียกว่า next page
subscribe ผมด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน EP 2ก็เดี๋ยวผมมาต่อนะครับทุกคน ครับบ๊ายบายบุย